ซ้ำตะเกียบแล้วพี่น้องมันเฮาอายุสองเดือนเจ็ดมือครับพาพี่น้องมาหยอดปุ๋ย แล้วคันถามมานอนเว้นสู้ปีปกติใส่ปุ๋ยสูตรใด พี่น้อง สิบหกแปดแปดสองสอบศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งสอบ กระชากลากตาช้างกระสอบสีเหลืองพี่น้องหนึ่งสอบ ผสมกันใส่กระบะปูนพี่น้อง ทวนไหมไม่ต้องทวนฟังดีๆรี่กลับมาไหม <laughs> ศูนย์ศูนย์หกศูนย์มันบ่ระเหยเด้พี่น้อง แล้วก็มันอายุสองเดือนนี่เขาต้องการแล้ว ปุ๋ยตัวไทยพี่น้องเนาะ ยูเรีย ถ้ามันระเหยให้มันระเหยไปพี่น้องยูเรียนี่พี่น้อง มันฉีดทางใบได้เด้ อันผู้ใดบ่ฮู้นี่ยูเรียฉีดทางใบนะครับหนึ่งซ้อนต่อหนึ่งเปนะครับผมซ้อนกินข้าว มันละอุระเหยขึ้นมา ปากใบเขาจะอยู่ใต้ใบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบนใบแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องคันผู้ใดฉีดทางใบจำไว้เด้อ ก็คือได้ข้อมูลมาจากน้องเกษตรกล้านะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องเกษตรกล้าผมก็ เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับผมจอกผมว่าบ่จำเป็นหรอกพี่น้องเนาะเพราะว่ารากฝอยเขาออกมาหากินแล้วคือคนนี่แหละพี่น้องเนาะ มันก็ไปหาหุงอาหารหาอาหารคือคนนี่แหละพี่น้องมันได้กินอายปุ๋ยอยู่ไหน มันก็ไปตามหาอยู่หันเพราะว่าปุ๋ยเป็นอาหารของพืชพี่น้องเนาะเบิ่ง เพิ่น เดี๋ยวฝนตกลงมามันก็ชะล้างลงมาคือครับแถวนี้มีหากมันเบิดเด้พี่น้องนี่เบิ่งเดี๋ยวผมจะโกยให้เบิ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งประสันอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมพามาเบิ่งพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งนี่หากเขาเซลซะเลยคันฝนลิ้นมานี่ปุ๋ยมันก็สิเหี่ยลงมา มันก็สิไหลลงมา อยู่นี่ก็สิมีแต่หากมันขาวอากลากติม อันนี้จากประสบการณ์นะครับผมเนาะ เบิ่งพี่น้องมันสองเดือน โอเคอยู่เนาะสำนีเนาะ ปีนี้ถือว่าลำบากสุดๆต้นมันก็แพง เฮ็ดจังไดแล้วพี่น้อง อันนี้ผมก็ซื้อมาแพงคือกันพี่น้อง